กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนัทฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเจ้า ฟอร์ด XLT เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยแต่งอะไรไปบ้างนะครับ กระจังหน้ารุ่นนี้นะครับ ได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับ แล้วก็จะเป็นลูกค้าเนี่ยใส่ฟอนต์เป็น Up เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ สีแดงตัดดำนะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ กันชนหน้าจะเป็นกันชนหน้าเดิมนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ เป็นสีทูโทนนะครับ ดันตัดดำด้านนะครับ เดี๋ยวมาดูในห้องเครื่องกันนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ฟอร์ดนะครับ จะเป็นโช้คฝากระโปรงหน้านะครับ จะช่วยให้เราผ่อนแรงให้เรานะครับ ทำให้เราสามารถใช้งานฝากระโปรงได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนแผ่นตรงนี้นะครับ จะเป็นแผ่นซับเสียงนะครับ ช่วยให้รถเนี่ยเสียงเบาลงนะครับ เป็นช่วยเป็นการซับเสียงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลเทอร์โบนะครับ ที่พิเศษคือการจัดวางของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ จะจัดวางให้สูงจากพื้นยิ่งขึ้นนะครับ จะทำให้รถเนี่ยสามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนนะครับมาดูที่ไฟหน้ากันนะครับ ถัดมาทางนี้นะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ อันนี้ผมก็ได้ติดตั้งเจ้าครอบไฟหน้าสีดำด้านมาให้นะครับ ส่วนแก้มตรงนี้นะครับ จะมีขนาด หก นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบมีหมุดนะครับ หมุดตัวนี้นะครับ ไม่ได้เจาะรถนะครับ เป็น เป็นการติดกาว สาม เอ็ม นะครับ ตรงนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ ขอบของเดิมจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นขอบ สิบหก แล้วก็จะเป็นยางออฟโรดนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ มาพร้อมกับล้อแม็กที่กำลังฮิตตอนนี้นะครับ เป็นลายดอกไม้ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ตรงนี้ผมก็ใส่ครอบแก้มเพิ่มมาให้นะครับ ทำให้ดูเท่ขึ้นนะครับ เป็นสีดำด้านครับ แล้วก็กระจกตรงนี้จะเป็นสีดำเงาจากโรงงานนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนด้านบนผมก็ติดกันสาดมาให้นะครับ เป็นของแท้จากโรงงาน แล้วก็ส่วนราวหลังคาเนี่ยก็ติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับ ราวบันไดนะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ติดตั้งเจ้าครอบมือจับมาให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยลดรอยให้กับตัวสีรถนะครับ การเวลาที่โดนพวกเล็บของคนที่เปิดประตูนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับได้ใส่ roll bar เหล็กของ Outlander มานะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ย ผมก็จะติดแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นครอบฝาถังนะครับ สีดำด้านครับ อีกเช่นเคยครับ แชสซีของรถ ฟอร์ด มีจุดเด่นอยู่นะครับ ก็คือได้ขึ้นหล่อเป็นรูปชิ้นเดียวนะครับ ไม่ได้มีการเชื่อมนะครับ จึงทำให้รถเนี่ยสามารถบรรทุกของได้หนักขึ้นนะครับ บรรทุกได้หนักถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะครับ ถัดมาด้านหลังครับ อันนี้ผมได้ใส่ครอบไฟหน้าติดเพิ่มไปให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ กันชนหลังเราก็เปลี่ยนนะครับ เป็นกันชนหลังของ Outlander นะครับ พร้อมกับหูจับสีหูลากจูงสีแดงนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมือจับปลายดาบนะครับ สีดำด้านครับ เดี๋ยวมาดูทางกระบะ liner กันนะครับ อันนี้เป็นท้ายกระบะของเรานะครับ ผมได้ใส่ติดตั้งกระบะ liner มาให้นะครับ กระบะของเราเนี่ยจะมีความกว้างที่สุดในรถกระบะของประเทศไทยเลยนะครับ กว้างนะครับ คงทนแข็งแรงครับ ฟอร์ด เรนเจอร์ ถัดมาด้านข้างกันนะครับ เนี่ยนะครับ ดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ อันนี้ภายในห้องผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์กระจกข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ เดินเดินด้ายดำมานะครับ ห้องโดยสารข้างในกว้างขวางนะครับ นั่งสบายครับ ไม่เบียดกันแน่นอน และนี้จะมีไฟ สิบสอง โวลต์ให้ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับ รถ ฟอร์ด ทุกรุ่นนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ ทำให้สามารถขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ควบคุมง่ายนะครับ จะเบาในความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็จะหน่วงในความเร็วสูงนะครับ อันนี้เป็นลายเบาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เปิดปิดไฟหน้านะครับ มีไฟหน้าอัตโนมัติด้วย แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าหน้าจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นหน้าจอข้างหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอแบบซิงค์ใหม่นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้จะมีแอร์แบ็กให้นะครับ สองลูกข้างหน้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะมีลำโพงให้ทั้งหมด หก จุดนะครับ กระจกนะครับจะเป็นกระจกตัดแสงรบกวนนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้เนี่ยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม cruise control นะครับ สามารถตั้งความเร็วได้จากตรงนี้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ปรับเสียงนะครับ สามารถเลือกเมนูเพลงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็เลื่อนเพลงครับ แล้วก็การควบคุมหน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่แผงควบคุมเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อทางลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ รุ่นนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ลูกค้าที่อยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่ก็เข้ามาคุยได้เลยครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ใช้เงินออกรถ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามารถแต่งหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ย เข้ามาคุยได้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้ามีรถสวยๆมารีวิวนะครับ ผมจะนำเอามานำมาเสนอให้ฟัง เอ้ย ให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ